New Almera 2023 ยกระดับความพรีเมียม เพิ่มความปลอดภัยมากกว่า Eco ค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่ Grey Sky Pearl พิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เบลมิสเตอร์ดัมค่ะ ตอนนี้เบลอยู่กับ New Almera 2023 นะคะ ซึ่งยกระดับความพรีเมียมและอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ คันนี้เป็นรุ่น VL นะคะ และพิเศษมาก ๆ ค่ะ ใส่ชุดแต่ง Ultimate Package นะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจากโรงงานแล้วค่ะ ซึ่งประกอบด้วยนี่เลยค่ะ กระจังหน้าสีดำ piano black แบบนี้นะคะ สเกิร์ตด้านล่างซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถ และมีลิ้นสีดำแบบนี้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันตัวนี้นะคะ รับประกันเท่ากับตัวรถเลยค่ะ ก็คือ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งใช้วัสดุหนาแน่นและทนมากๆค่ะ และด้านหน้านะคะจะเป็น New Almera ไม่ได้นี่เลยค่ะ โลโก้ใหม่ของเรานะคะ ซึ่งภายใต้โลโก้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรดาร์ช่วยเตือนระบบเตือนก่อนการชนและระบบเบรกฉุกเฉินด้วยค่ะ เห็นเลยค่ะ มาถึงด้านข้างนะคะ ก่อนจะไปด้านข้างนะคะ นี่เลยค่ะ เรามีกล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกล้องที่ช่วยในระบบ Lane Departure Warning นะคะ เตือนออกนอกช่องเลนค่ะ เวลาที่คุณลูกค้าขับออกนอกช่องเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะมีการสั่นที่พวงมาลัยด้วยค่ะทำให้ลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่นะคะ คันนี้เป็นรุ่น VL ก็จะเป็นสีหลังคา two-tone แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ หลังคาสีดำดูเป็นหลังคาแก้วพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น3 layer นะคะ ซึ่งเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ และสีดำเงานะคะ เพิ่มมิติให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ แล้วมาถึงด้านหลังของตัวรถนะคะ เริ่มจากด้านบนค่ะ จะมีตกแต่งครีบฉลามสวยๆแบบนี้ค่ะ สปอยเลอร์สีดำเงานะคะ ซึ่งเป็นเหมือนรุ่น Sportech เดิมนะคะ สวยมากค่ะ และโลโก้นะคะ โลโก้เราเปลี่ยนเป็นโลโก้แบบใหม่ของนิสสันแล้วนะคะ สเกิร์ตด้านล่างค่ะ สเกิร์ตด้านล่างจะเป็นสีเดียวกับรุ่นตัวรถนะคะ และมีครีบรีดอากาศสีดำเงาสวยๆแบบนี้ค่ะ มีท่อตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นท่อหลอกทำให้ดูดุดันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความพรีเมียมด้านในกันต่อค่ะ แล้วมาถึงความพรีเมียมด้านในกันนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ แผงข้างประตูนะคะ ก็จะบุนุ่มนะคะ ซึ่งเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะคะ และยังมีแถบสีเงินสวยๆแบบนี้ทำให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในตรงคอนโซลกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับแผงข้างประตูนะคะ และนี่เลยค่ะ พวงมาลัยมีโลโก้แบบใหม่นะคะ และยังเพิ่มระบบ Cruise Control มาให้คุณลูกค้าแล้วด้วยค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้เช่นเคยค่ะ มี Wireless Charger มาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ และระบบความปลอดภัยที่เบลไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เตือนแรงดันลมยางนะคะทำให้ลูกค้าเช็คแรงดันลมยางได้ด้วยค่ะ และ New Almera 2023 นี้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน Nissan Connect Services นะคะทำให้คุณลูกค้านะคะ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานความปลอดภัยของตัวรถได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันค้นหาตัวรถแบบเรียลไทม์นะคะ สั่งล็อกหรือปลดล็อกตัวรถนะคะ และยังสตาร์ทรถนะคะ พร้อมกับเปิดแอร์เพื่อเพิ่มความสบายให้คุณลูกค้าได้ด้วยค่ะ ยังมีการแจ้งเตือนพื้นที่ควบคุมการใช้งานนะคะ และแจ้งเตือนการใช้งานนะคะ นอกเวลากำหนดด้วยค่ะ และยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเตือนความเร็วเกินกำหนดทำให้คุณลูกค้าสามารถรู้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยค่ะ และระบบความปลอดภัยที่เพิ่มมาใน New Almera 2023 นี้นะคะ ก็จะเป็นระบบนี้เลยค่ะ SOS ปุ่ม SOS ตรงนี้นะคะ เป็นระบบโทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ซึ่งทำให้คุณลูกค้าสามารถติดต่อ call center ของนิสสันได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านตัวรถหรือว่าด้านสุขภาพนะคะ สามารถโทรหา call center ได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และ New Almera 2023 นี้นะคะ ก็จะมีสีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสี Grey Sky Pearl แบบนี้ค่ะ และยังมีสีอื่นๆ อีกหลายสีด้วยกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ New Almera 2023 นี้นะคะ สามารถติดต่อเบลช่องทางการติดต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าโทรหาเบลนะคะ ที่เบอร์ 0917412127 นะคะ โทรหาเบลได้ตลอดเลยค่ะ แล้วมาพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ